ครับสวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ ก็จากที่ได้นำเสนอในเรื่องของการเลี้ยงปลาหมอนะครับ แล้วก็ปลายี่สกเพื่ออนุบาลนะครับ ก็พอดีกะว่าจะ ปล่อยลงบ่อใหญ่เมื่ออายุครบสามเดือนผ่านไปนะครับ ให้เขาโตหน่อย แต่ตอนนี้เริ่มมีปัญหานะครับเนื่องจาก เมื่อเช้าเอาอาหารมาให้ปกติพวก ปลาหมอต่างๆ แล้วก็ปลาหมอแล้วก็ปลายี่สกนะครับ ก็จะมารุมกินแต่ วันนี้ก็ไม่เห็นปลานะครับ ก็เลยจะต้องเอาลงก่อนกำหนดเดี๋ยวนาคาดว่าจะต้องมีศัตรูนะครับ เข้ามานะครับ ก็คืออาจจะเป็นพวกนกนะครับ พวกงูต่างๆนะครับ ก็เข้ามาคือทำให้ปลาหมอเหล่านี้ต้องหลบเข้าไปในบ่อใน ใต้พวกผักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้กำลังทำอะไรครับ ครับตอนนี้แม่บ้านนะครับ ก็กำลังช่วยช่วยเอาผักตบชวาออกนะครับ แล้วก็พวกจอกนะครับ เพื่อที่จะได้หาอุปกรณ์มาช้อนปลานะครับ เพื่อที่จะนำลงปล่อยในสระใหญ่นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงพวกงูพวกนกนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนนะครับ เราก็ไม่รู้ได้นะครับมันก็ก็ไม่ได้อยู่ทั้งวันนะครับ เอาขึ้นให้มันเบิดเด้อ เพื่อใส่มันสิซ้อนขอบน้องบ่ได้
ลงสาวขึ้นมาแม่
เอาขึ้นให้มันเบิด
สาวขึ้นทาง
ขึ้นออกเอาเอาออกจากไหน ออกจากขอบน้อง
ไป ขึ้นมา
เอาขึ้นให้มัน ก็มีนะครับปลาก็เริ่มออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ เอาขึ้น ลงไปพุ่นกันนะ ลงไปสุดเลย เอาไว้นี่ อย่าลืมจับขอบมันพร้อมเลย จะได้พ่อตัวอยู่บ่นั่น เอายกขึ้น
ปลาไปใส่ได้
มันบ่เข่ามันบ่เข่า มันบ่เข่า เฮ้ยยังไหม มันยอมเข่า
น้ำใส่ไหม
ยังไม่เข่า ยังไหมยังไหมอย่าอย่าระวังมันอันนี้เลย เอาไปให้กล้องเบิ่ง กล้องมัน กล้องว่าได้เห็น ไม่รู้ว่าเห็นบ่ เอาเทลงนี่เท่ากันเถอะนะ ต้องสิคู่ เอาไว้ไปคู่ไว้
เอาน้ำใส่ไหม
เฮ้ยบ่ได้นะบอกต้องหอยคันลงหนองเขาบ่ได้นี่
ก็ไปสาวเอาตะปาลงตัว
อาจจะไม่เห็นนะครับ ก็มียี่สก กับปลา
โอ้
ปลาหมอ อ่ะ
จะป้าจะป้า
ส่วนอีก มันได้หน่อยโพด
ยางก็ได้
ถอดเกือบเลย
เปิดก่อน
มันรอดเห็นวัน เออ คือแน่บัด เอาไหม ยังไหม ครับก็ทุลักทุเลพอควรนะครับ กะจะปล่อยเลยปล่อยเลยก็ไม่ได้ก็มี บ่อนี้มี หอยคัน หอยคายหอยคันหอยคันแบบนี้นะครับหอยคัน ใครไม่รู้จักหอยคันบ้าง นี่คือหอยคันนะครับ หอยคัน เนี่ยตัวนี้แน่นอนเลยถ้า อาจถ้าอยู่ในบ่อถ้าได้แพร่พันธุ์นะครับบ่อลงไม่ได้เลย ตัวนี้ ก็เลยต้องเลือกเปล่าก่อน อันนี้ปลาหมอกับปลายี่สบนะครับ
ใช่เลยใช่เลย ตาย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 
น้ำไหลผุดด้วยหนึ่งไหมบ่ ยกขึ้น เอาเรื่องเอาบัน จับโยนใส่โยนใส่เลย
อืม
ครับในรอบแรก ก็จะเอาไปปล่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยค่อยมาเอาอีก ยังเหลือเยอะเยอะเลยครับ ครับ ก็สรุปว่าไม่หมดนะครับ ก็ต้องเอาผักลงเหมือนเดิมแล้วก็ให้อาหารเริ่มให้อาหารอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เจ้าลูกปลานิลนะครับลูกปลานิลปลาตะเพียนมาปล่อยเพิ่มเพื่อที่จะอนุบาลให้โตก่อนแล้วค่อยปล่อยคืนนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูลูกปลานิลกันครับ ตอนนี้กำลังให้อาหารเย็นก็ลองจับลูกปลานิลดูไม่ก็ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่านะครับเนื่องจาก ก็ไม่ใช่ของง่าย เขาก็มี วิธีการนะครับที่จะเอาตัวรอดในธรรมชาติของเขาอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นนะครับก็เป็นผ้าเขียวเย็บ เพื่อที่จะ ให้มีความ ที่เพื่อที่เพื่อที่จะจับลูกปลานะครับจับลูกปลานิลนะครับลูกปลา ก็เห็นลูกปลาขึ้นมากินอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับลูกปลานะครับ เห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะ เอาได้ง่ายๆนะครับไม่ไม่ใช่เอาได้ง่ายๆนะครับแบบนี้ ก็จะจับพวกนี้ ไปขึ้นบ่อนะครับ โดยใช้ผ้าเขียวเหมือนเดิมนะครับ ตัวใหญ่ก็อยู่ข้างล่าง ครับก็จะลงไปด้านนี้นะครับแล้วก็
โอ้ยกุ้งก็เยอะ
อ้อมมาทางนี้ มาขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ลองดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ครับก็ได้เยอะนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ อาจจะไม่เห็น ก็ต่อไปกิจกรรมแบบนี้ก็จะ เริ่มเยอะขึ้นนะครับก็เก็บลูกปลาขึ้นไปเลี้ยงนะครับถ้าประสบความสำเร็จก็จะทำเรื่อยๆนะครับ ลักษณะนี้ กุ้งก็ติดมาด้วย เดี๋ยวเอาปลาพวกนี้ไปปล่อย รอบแรกก่อนนะครับเป็นพวกลูกปลานิล เล็กๆเยอะเลย พวกนี้ก็จะปล่อยลงบ่อนี้นะครับ บ่อที่ทำขึ้นใหม่นะครับเป็นบ่อ อันนี้มีกุ้งนะครับกับลูกปลานิลบางส่วน ดูว่าเขาจะรอดไหมในสภาพแบบนี้นะครับ ถ้ารอด ก็จะเลี้ยงต่อนะครับ ก็จะเลี้ยงอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่รอดก็ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอเพียงแค่นี้เนื่องจากก็ยาวมากแล้วนะครับเดวิทนากะจะทำเป็นสองคลิปแต่ ก็ ทำเป็นคลิปเดียวเนื่องจากก็ต้องลงวันเดียวนะครับจะลงสองสามวันก็ลงไม่ได้นะครับก็ถ้าไม่มี คนมาช่วยก็ทำคนเดียวไม่ได้ เนื่องจากต้องถือสองคนนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะครับก็มีแต่การ ทำ หน้าที่ของคนทำสวนแล้วก็ทำ เกษตรนะครับก็ทำไปเรื่อยๆมีอะไรก็โพสต์แนะนำ นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็สำหรับการติดตามนะครับ